สวัสดี นักเรียนและก็ท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับเนาะวันนี้นะเรามาเรียนกันต่อในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป .2 นะครับนะต่อจาก ครั้งที่แล้วก็คือในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ นะครับในเรื่องของการบวกลบนะในจำนวนที่ไม่เกิน100นะครับ วันนี้เนาะเรามาเรียนต่อกันเนาะ เปิดไปในหน้าที่ 57อ้าวนะครับ ในหน้าที่57เนาะอันนี้นักเรียนต้องตั้งใจฟังนิดนึงเนาะมันจะมี เทคนิควิธีการนิดนึงที่นักเรียนจะต้องคอยสังเกตดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆอธิบายเนาะ ต้องตั้งใจนิดนึงนะครับนะ ในเรื่องนี้ก็คือการหาค่า ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ นะครับ ในเรื่องนี้มันจะมีเทคนิคนิดนึง เนาะอย่างเช่นเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับประโยคสัญลักษณ์หนึ่งเนาะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ การที่เราเปลี่ยนจาก โจทย์ปัญหาที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยให้กลายมาเป็นตัวเลขนะครับเนาะมีสัญลักษณ์ นะมีบวกมีลบมีเครื่องหมายเท่ากับ นะเข้ามาด้วยแล้วก็มีตัวที่ไม่ทราบค่าใส่เข้ามาเช่นสมมตินะครับสมมตินะ3บวก5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอันนี้นักเรียนน่าจะได้อยู่แล้ว นะครับอันนี้ไม่ยากอะไรเนาะหนูก็เอา3บวก5ได้เลย3บวก5ทำยังไงเวลาบวกเอาเลขมากไว้ในใจก็คือเลขอะไรครับเลข5ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้วนะ5แล้วก็6 7 8เพราะนั้น ก็จะเท่ากับ8นั่นเอง นะครับนะ หรือมันจะตอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ8แบบนี้ก็ได้ นะครับก็คือ2อันนี้บวกกันมันได้8ใช่ไหมครับเนี่ยก็คือ8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ8ก็ได้ นะครับ เนาะ ค่อยๆค่อยๆดูไปนะคุณครูจะค่อยๆไปนะครับ ทีนี้อันนี้อย่างเงี้ยง่าย นะครับหรือจะเป็นการลบอย่างเช่น 10 ลบ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็ง่าย นะครับมันง่ายอยู่แล้วเนาะ ต่อไปก็เป็นเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม ฝั่งนี้ก็เอา10ลบ6ครูสอนไปแล้วนะครับนะการลบทำได้2อย่าง นะถ้าหนูจะเอาเลขมากไว้ในใจ หนูก็ต้องชูขึ้นมา6นิ้วใช่ไหมครับนะเอาเลขมากไว้ในใจชูขึ้นมา6นิ้วแล้วก็นับถอยหลังถูกไหมลูกนะ10แล้ว9 8 7 6 5 4นะก็จะได้4นะ10ลบ6ก็ได้4แต่ถ้าเกิดว่าหนูนับถอยหลังไม่เก่งหนูก็นับเดินหน้านับไปข้างหน้าแต่การนับไปข้างหน้าหนูต้องเอาเลขน้อยไว้ในใจ แล้วก็นับไปถึง เลขมากก็คือเอา6ไว้ในใจแล้วก็นับไปถึง10 6แล้ว7 8 9 10เห็นไหมครับ นะได้เท่าไหร่1 2 3 4เท่ากันเห็นไหมครับ เนาะการลบจะมีเทคนิคอยู่2อย่าง แล้วแต่ความถนัดนะครับถ้าหนูเอาเลขมากก็คือเลข10ไว้ในใจหนูต้องชูมา6นิ้ว นะก็คืออันนี้เป็น6ใช่ไหมครับก็ชูมา6นิ้ว แล้วหนูก็นับถอยหลังนะนับถอยหลังนะนับถอยหลังนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าหนูนับถอยหลังไม่เก่งหนูก็เอาเลขน้อยไว้ในใจ ซึ่งเทคนิคในการเอาเลขน้อยไว้ในใจเนี่ยมันใช้ได้เยอะนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่า ตัวเลขน้อยเนี่ยมันเกิน10นิ้วเรามันไม่พอนิ้วเรามันมีแค่10ใช่ไหมครับถ้าเลขน้อยเนี่ยมันเกิน10นะเราก็ต้องใช้การ เอาเลขน้อยไว้ในใจแล้วนับไปถึงเลขมาก เนาะ นะครับเนาะค่อยๆค่อยๆลองทำดูนะครับอ้าวทีนี้อย่างเงี้ยมันก็ง่ายนะจะตอบว่า4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก็ได้หรือตอบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ4ก็ได้มีค่าเท่ากันนะครับเนาะจะตอบยังไงก็ได้เนาะนะครับ ทีนี้แบบนี้มันง่ายละ นะเรามาดูแบบที่มันยากขึ้นไปนิดนึงเนาะเช่น20บวกอะไรก็ไม่รู้ เท่ากับ30อย่างนี้จะเริ่มยากขึ้นมาแล้ว นะครับอย่างนี้จะเริ่มยากขึ้นมา20บวกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ได้เท่ากับ30ถ้าเห็นอย่างเงี้ยอันนี้มันง่ายเนาะหนูก็น่าจะรู้อ๋อก็20บวก10ไงคะเท่ากับ30ใช่ไหมอันนี้มันง่าย หนูก็รู้ได้โดยธรรมชาติได้โดยทันที นะแต่มันมีวิธีการทำอยู่ ซึ่งไม่ยากเลย ฟังครูนะครับตั้งใจฟังนะครับ วิธีการทำนะ คือหนูจะต้อง ทำให้ช่องสี่เหลี่ยมนี้ทำยังไงก็ได้ นะให้ช่องสี่เหลี่ยมเนี้ยมันอยู่คนเดียว ตอนนี้มันมีเพื่อนอยู่มันมี20เป็นเพื่อน นะมันมี20บวกเป็นเพื่อนอยู่ ทำยังไงก็ได้ให้ช่องสี่เหลี่ยมนี้มันอยู่คนเดียว นะการที่หนูจะให้สี่เหลี่ยมนี้อยู่คนเดียวหนูจะต้องย้ายใครครับ ย้าย20ไป ข้ามฟากไปนะเรามีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย เป็นตัวคั่นกลางอยู่ นะครับนะแบ่งสองฝั่งเนาะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาโดยมีเครื่องหมายเท่ากับเป็นตัวแบ่งอยู่ นะค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูนะ ทำไงก็ได้ให้ช่องสี่เหลี่ยมมันอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว นะอ่ะ ต่อไปนะครับดูนะเราต้องย้าย20ไปนะวิธีการย้ายมันจะมีวิธีอยู่เนาะ20นะมันเป็น20ธรรมดาใช่ไหมครับอ่ะ ให้สี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวสี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวนะ ไม่มีใครแล้วนะเท่ากับ30 30เขาอยู่ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับเราเขียน30ทีนี้เราต้องย้าย20ใช่ไหมลูก20มันเดิมอยู่ข้างนี้เราจะย้ายมันไปทีนี้20เนี่ย ตอนมันอยู่ฝั่งเนี้ย นะครับข้างหน้า นะ มันก็คือเป็นเครื่องหมายบวกนี่แหละนะครับเนาะ เวลาย้ายไป นะจากบวก ย้ายไปก็จะกลายเป็น ลบ20เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะดูนะครับเนาะฝั่งเนี้ย เห็นไหมครับมันเป็น20ธรรมดา เนาะข้างหน้าไม่มีอะไร นะ ข้างหน้าไม่มีอะไรแต่พอมันย้ายไป จะต้องกลายเป็นลบ20ถ้าข้างหน้ามันมีเครื่องหมายลบ ย้ายไปจะต้องกลายเป็นเครื่องหมาย บวก โอเคไหมครับเนาะจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้มันนะครับ สี่เหลี่ยมเท่ากับ30ลบ20เพราะฉะนั้น สี่เหลี่ยมก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ30ลบ20ทำยังไง เอา คราวนี้หนูเอา30ไว้ในใจไม่ได้แล้วเพราะหนู มีนิ้วไม่ถึง20นิ้วนะครับ หนูก็ต้องเอา20ไว้ในใจแล้วนับไปถึง30อ้าว20ไว้ในใจนะ20แล้ว21 22 23 24 25 26 27 28 29 30กี่นิ้วครับ10นิ้วเพราะนั้นตอบ10นั่นเอง เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนาะไม่ยากอ่ะค่อยๆทำดูเนาะอ่ะ คุยมีตัวอย่างอีกนะครับ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันลบกับ7ได้เท่ากับ 20อะไรก็ไม่รู้อะเลขอะไรก็ไม่รู้อะลบกับ7ได้เท่ากับ20อ้าวเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูนะดูนะดูนะเหมือนเดิมครับ วิธีการคือต้องให้ใครอยู่คนเดียวลูก ต้องให้ช่องสี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม เป็นรูปสัตว์เป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องให้มันอยู่คนเดียว นะโดยการผลักนะผลักเพื่อนมันเนี่ยให้ไปอยู่อีกฝั่งนึง นะครับให้มันอยู่คนเดียวนะครับเนาะอ่ะ เพราะนั้น หนูก็ต้องให้มันอยู่คนเดียวเนาะอ่ะสี่เหลี่ยมอยู่คนเดียว เท่ากับอ้าว20เขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่นะหนูก็ต้องเอาเขียนเขาก่อน20นะครับอ้าว7มันอยู่ฝั่งนี้มันเป็นลบ7เห็นไหมครับลบ7เพราะฉะนั้น เมื่อย้ายมันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องกลายเป็นบวก7เห็นไหมครับต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้เขานะลูกนะถ้าเขาเป็นลบ เวลาย้ายมาก็ต้องกลายเป็นบวก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น สี่เหลี่ยมจะเท่ากับ บวกก็คือเอาเลขมากไว้ในใจเนาะเอา20ไว้ในใจชูขึ้นมา7นิ้ว20แล้ว21 22 23 24 25 26 27นั่นเองนะครับตอบ27นั่นเอง โอเคโอเค นะครับไม่ยากทีนี้มันจะมีบางข้อดูนะดูนะหนูดูครูนะครับ ทีนี้มันจะมีบางข้อฟังครูนะอย่างเช่น นะครับ52ลบ อะไรก็ไม่รู้หัวใจก็คืออะไรก็ไม่รู้นะ เท่ากับ 50เห็นไหมครับดูนะ ดูนะทีนี้ดูครูนะครับ ฟังครูนะครับ ตัวที่เป็นตัวไม่ทราบค่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมหัวใจอะไรพวกนี้นะครับ ข้างหน้ามันจะ ต้องไม่ ติดลบ ฟังครูนะ ข้างหน้ามันจะต้องไม่เป็นลบ จะต้องไม่มีเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกได้แต่ห้ามเป็นเครื่องหมายลบ ฟังนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบอย่างนี้ หนูจะต้องทำให้ เครื่องหมายลบอันนี้กลายเป็นเครื่องหมายบวกก่อน ทบทวนใหม่อีกครั้งนะครับ ข้างหน้าตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือเป็นสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมรูปหัวใจรูปอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ตัวเลขอะนะครับข้างหน้ามันจะต้องไม่เป็นเครื่องหมายลบ จะต้องเป็นเครื่องหมายบวกหรือไม่มีเครื่องหมายเท่านั้นนะครับถ้ามีเครื่องหมายลบแบบนี้หนูจะต้อง ย้ายมัน ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเพื่อให้กลายเป็นเครื่องหมาย บวกก่อน โอเคไหมครับก็คือ เราจะย้ายลบหัวใจนี้ไปฝั่งนู้นเนาะให้เป็นบวกหัวใจนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ52ใช่ไหมครับเท่ากับใช่ไหมครับ50อยู่เหมือนเดิม จากลบหัวใจพอย้ายมาก็จะกลายเป็น บวกหัวใจ อ้าว กลายเป็นบวกเรียบร้อยกลายเป็นบวกเรียบร้อย นะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะจะทำเหมือนเดิมเลยนะครับโดยการที่ ต้องให้ หัวใจดวงนี้อยู่แค่คนเดียว นะครับผลักเพื่อนมันออกไป นะผลักเพื่อนมันออกไป นะครับ วิธีการก็คือ หัวใจอยู่คนเดียว ก็จะเท่ากับ52เนาะเข้ามาก่อนเนาะ นะครับข้างหน้า50นะมันไม่มีเครื่องหมายมันก็คือเป็นบวกนั่นเอง ย้ายไปก็ต้องกลายเป็น ลบ50นะครับนะข้างหน้าเนี่ย ที่มันไม่มีเครื่องหมายเนี่ยให้หนูสมมุติเลยว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นบวกให้หนูสมมุติไปเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ใส่ เนาะแต่สมมุติไปเลยว่ามันเป็นบวกนั่นเองสมมุติไปเลยนะครับจำไว้นะตัวเลขอะไรที่มันไม่มีเครื่องหมายอยู่ข้างหน้ามันเนี่ย นั่นหมายถึงว่ามันมีเครื่องหมายบวกแต่เขาไม่ใส่มาเฉยๆ นะครับให้หนูรู้ว่ามันเป็นบวกนะ เวลาย้ายไปเนี่ยก็ต้องกลายเป็นลบนะครับอ้าว52ลบ50เห็นไหมครับคราวนี้หนูชูนิ้วไม่ได้แล้วหนูต้องเอาเลขน้อยไว้ในใจแล้วนับไปถึงเลขมากเอา50ไว้ในใจ50แล้ว51 52กี่นิ้วครับ2นิ้วเพราะฉะนั้น หัวใจ ก็เท่ากับ2นั่นเอง มันจะยากขึ้นมานิดหนึ่ง นักเรียนจะต้องค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำ ช้าๆนะลูกนะช้าๆเลยนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะ เดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดค่อยๆลองทำดูนะครับ สำหรับวันนี้เนาะในเรื่องของ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะครับ ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบนะคุณครูก็ขอจบการสอนด้วยวิดีโอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสงสัยอะไรตรงไหน วันนี้ตอนบ่ายโมงเดี๋ยวเจอกันนะครับนะเดี๋ยวแบบฝึกหัดหน้าอะไรเดี๋ยวครูจะบอกในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ